สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hansa Craft ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแกะกล่องรีวิวที่โรลผมแบบพกพา ไม่ใช้ความร้อนไม่ใช้ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะนุ้ยก็สั่งมาถึงสองแบบด้วยกันเลยนะคะ แบบแรกนี่จะเป็นแบบเกลียวโปเตโต้นะคะทุกคน ส่วนแบบที่สองนี่จะเป็นแบบหยักเป็นคลื่นๆเป็นเวฟนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ แพ็กเกจที่ได้มาก็มาแบบนี้ เป็นซองนะทุกคน ไม่ได้เป็นกล่องนะ แต่เราก็จะเรียกแกะกล่องนะ แกะค่ะ สำหรับแบบแรกเป็นแบบเกลียวคลื่นเวฟนะคะ เพื่อนๆตัวนี้นะคะ นุ้ยได้มาในราคา เก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งแพ็คจะมีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นขนาดที่ยาวที่สุดนะคะ ก็คือขนาด หกสิบห้า เซนค่ะ ถ้าเพื่อนๆผมสั้นกว่านี้นะคะ ก็จะมี ห้าสิบห้า เซน สี่สิบห้า เซน อะไรประมาณนี้นะคะ ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ นุ้ยซื้อมาทั้งหมด สอง แพ็คนะคะ ก็จะรวมมูลค่าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นค่ะเพื่อนๆ โอเค มาดูแบบที่สองกันนะคะ แบบที่สองก็คือแบบเกลียวโปเตโต้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบเกลียวโปเตโต้นะคะ นุ้ยก็ซื้อมาในราคา แปดสิบเจ็ด บาทนะคะ หนึ่งแพ็คมีทั้งหมด สิบ ชิ้นค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นขนาด ห้าสิบห้า เซนนะคะ เป็นขนาดที่ยาวที่สุด เหมือนกันกับแบบแรกนะคะ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นขนาดที่สั้นกว่านี้ราคาก็จะถูกลงอีกค่ะเพื่อนๆ นุ้ยซื้อมา สอง แพ็คนะคะ แพ็คละ แปดสิบเจ็ด บาท รวมมูลค่าเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือเปล่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป test กันเลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ นุ้ยจะขออนุญาต test แบบเกลียวคลื่นมหาสมุทรก่อนนะคะเพื่อนๆ ดูซิว่าจะเป็นมหาสมุทรหรือเปล่านะคะ อันนี้ขออนุญาตเก็บ อันนี้เดี๋ยวนุ้ยจะมารีวิวให้ดูวันหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวเราแกะเลย แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ไอ้ตัวเกลียวขึ้นขยึกขยือนี่จะมี สิบสอง อันนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นที่แบบเกี่ยวผมเข้าไปในตัวนี้นะทุกคน แบบนี้นะคะ จะมีมาสามชิ้นนะคะ เราก็นำมาต่อกัน จืบแบบนี้เลย อู้ อย่างนี้นะคะ เวลาใช้ก็จะต้องแบบนี้ นะคะ เราก็เกี่ยวผมเข้ามาในรูนี้ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลงมือทำผมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนุ้ยก็สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เป่าผมแห้งแล้ว เหลือความหมาดเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ แห้งเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่เป็นนะคะ โอเค จากนั้นนะคะก็นำที่เกี่ยวผมเนี่ยนะคะ สอดเข้าไปในยึกยือ สอดเข้าไปในตรงกลางแบบนี้เลย จืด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 โผล่ออกมาแบบนี้โป๊ะ แล้วเราก็จับช่อผมของเราค่ะ จับช่อผม และนำที่เกี่ยวตรงปลายนี้นะคะ เกี่ยวเข้าไปกับผมเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันไปไม่หมด แล้วก็ดึงผ่านเข้าไปในยึกยือได้เลยค่ะ โอ้ยลงมาลูกแม่ เอ้ย ได้แล้วหนึ่งอัน แต่ว่าเราต้องเอาลงนิดนึง โอเค แบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ มาค่ะ ช่อที่สอง ช่อที่สองของเรานะคะ เอาสีฟ้าดีกว่า สอดเข้าไปในยึกยือ ปืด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 โผล่ออกมานะคะ จับผมเป็นช่อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปไม่หมดนะ แล้วก็เกี่ยวผมนะคะ และ ดึง อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว และดึงเข้าไป จึ๊บ ดึงเข้าไปได้เลยค่ะ อ้าว ทุกคน ไส้น้องไหล ไส้น้องไหลนะจ๊ะ น้องหลุด มา เย้นี่ โอเค ได้สองอันแล้วค่ะ อันนี้หลุดง่ายนิดนึงนะเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ด้วยดีกว่า อันนี้ใหญ่นิดนึงนะคะ โอเค แค่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนที่นุ้ยรู้สึกว่านุ้ยไม่ชอบนะ นุ้ยว่าโดยรวมมันโอเคเลยนะ แต่ที่นุ้ยรู้สึกไม่ชอบคืออันเนี้ย ตอนดึงอ่ะมันชอบหลุดนะคะ ทุกคนมันไม่ค่อยแน่นนะ อืม โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ นุ้ยใช้ไอ้ตัวทำคลื่น ไอ้ทำเกลียวเนี่ยนะคะ ไปทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ สิบแปดชิ้นนะคะ อ่า สิบแปดชิ้น ซื้อมาสองแพ็คนะคะ ได้ยี่สิบสี่ชิ้นนะคะ นุ้ยใช้ไปหนึ่งแพ็คครึ่งนะคะ เพื่อนๆ คิดว่าเพื่อนๆที่ทั่วๆไปเนี่ยน่าจะใช้สองแพ็คพอดีนะคะ เพราะนี้เป็นคนผมน้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้นะคะ กี่ชั่วโมง เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกอีกทีนะคะ นุ้ยเห็นหลายๆท่านนะคะ ก็คือตอนทำเนี่ยจะใช้ไดร์เป่าผมเป่านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ รีบหรือว่าจะ จะ จะต้องรีบออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าได้นะคะ ก็จะเป็นเร็วขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ความร้อนไม่ใช้ไฟใดๆเลยนะคะ เราก็จะทำให้มันหยิกตามธรรมชาติตามสภาพเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าถอดออกมาแล้วเนี่ย ผมนุ้ยเนี่ยจะเป็นคลื่นมหาสมุทรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะผมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นหรือเปล่านะคะ บอกก่อนเลยนะคะเพื่อนๆว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพผมของแต่ละคนด้วยนะคะ ผลที่ได้เนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ โอเค เอาอันล่างก่อนได้ไหม อันล่างก่อนเนาะ ดึงเลย หุย ก็เป็นอยู่นะ นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแกะออกหมดเลย หมดแล้ว เดี๋ยวนะคะ ขอจัดแต่งทรงผมนิดนึง เดี๋ยวนะคะ ผมม้าไม่ควรทำนะ เออ เนี่ยเห็นไหม ผมม้ามันจะชี้ๆนิดนึง ทุกคนคิดว่าเป็นไงอ่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือทิ้งไว้สองชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ถามว่าพอใจไหมนุ้ยว่าเฮ้ยโอเคเลยนะ ก็เป็นคลื่นนะคะ เป็นคลื่นแบบฟูๆนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเหมือนพี่ปามี่นะจ๋าดาดาดำนะคะทุกคน โอเค มาพูดถึงความพึงพอใจดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะสำหรับนุ้ยเนี่ยนุ้ยถือว่าคุ้มนะทุกคน แพ็คละ เก้าสิบ บาทนะคะ ตินิดเดียวก็คือไอ้ตัวเกี่ยวนี้นะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ คือมันหลุดง่ายเนาะ แต่ผลออกมาเนี่ยก็ถือว่าชอบนะคะเพื่อนๆ สำหรับการทำผมเกลียวแบบนี้นะคะ เหมาะกับคนที่ค่อนข้างจะมีเวลานิดนึงนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นแบบว่าถ้าไม่เจ็บหัวมากนะ อาจจะทำไว้ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอนนะ หาหมอนนุ่มๆนอน แล้วก็ตื่นเช้ามาก็สวยพร้อมออกเดินทางนะคะ หรือว่าเราอาจจะทำไว้ตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็ออกไปลันลาอะไรแบบนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นคลื่นมากกว่านี้ เพราะว่าอันนี้สองชั่วโมงก็ถือว่าได้ประมาณนึงเลยนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นนะคะก็เหมาะกับคนที่ค่อนข้างมีเวลานะหนึ่ง แล้วก็สองนะคะ เหมาะกับเพื่อนๆที่ผมเสียหรือว่ากังวลว่าผมจะเสีย แต่ว่าก็อยากจะเปลี่ยนทรงเป็นผมเกลียว ผมลอนบ้างอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของการรีวิวที่ทำผมเกลียวแบบคลื่นมหาสมุทรนะคะ แบบหยักๆแบบนี้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยนุ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ รวมถึงกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ เราอะยังเหลือตัวนี้นะ เดี๋ยวนะขออนุญาตหยิบแป๊บนึง ต้องกดติดตามไว้นะเพื่อนๆ เพราะว่าเรายังเหลือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าเกลียวแบบ potato นะคะ เพื่อนๆ เป็นแบบเกลียวๆแบบนี้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ้ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จ้าดาดาดำ จ้าดา จ้าดำ